ชมครับ จังหวัดพิษณุโลกเองครับเขาก็มีการจัดกิจกรรมนะครับสร้างการรับรู้เกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green Day at พิษณุโลก ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน เกษตรป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรครับ ที่อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขอดอนอำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกครับนายนิสิตสวัสดิเทพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ประธานในพิธีเปิดกิจกรรมสร้างการรับรู้เกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green Day at พิษณุโลก ตามโครงการส่งเสริมการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ประจำปี 2568 ครับ โดยมีนายสมควรชัยมหาเกษตรจังหวัดพิษณุโลก นางสาวมนัสสิงหเดชปลัดอาวุโสอำเภอเมืองพิษณุโลก หัวหน้าส่วนราชการเกษตรกรในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ทั้งนี้ครับจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยมีการกำหนดให้การป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่า PM 2.5 เป็นวาระสำคัญของจังหวัดนะครับประจำปีงบประมาณ 2568 โดยให้ทุกส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชน ภาคประชาชน ทุกภาคส่วนครับต้องมีการบูรณาการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าฝุ่นละอองในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลครับ
นอกจากนี้ครับภายในงานก็ยังคงให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับ อย่างเช่น การนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาทำเป็นอาหารปลาและอาหารสัตว์ การใช้สารย่อยสลายและการไถกลบตอซัง แล้วก็ฟางข้าวนะครับ การผลิตกล้องเชื้อเห็ดจากฟางข้าว อีกทั้งยังมีการสาธิตนะฮะการใช้สารย่อยสลายและไถกลบตอซังและฟางข้าว เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเกษตรกรในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพครับ